สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีวันพุธที่สามสิบ สิ้นเดือนเนาะ สิ้นเดือนจะได้เนาะ <laughs> สิ้นเดือนจะได้ พอดีรีดผ้า ก็เลยหอบหน่อยหนึ่งแต่วันนี้ก็ไม่ได้ให้ออกซิเจนนะคะ วันนี้ก็เดินเดินสองรอบ เดินได้ แต่ใช้ไม้เท้าหน่อยหนึ่ง นะคะ วันนี้คุณสุ ทักด้วยสีเขียวนะคะ วันนี้เขียวมินนะคะ ผ้าถุงสีเขียวมิน นะคะเขียวเขียวใบตองอ่อนผ้าถุงผืนนี้ไม่ต้องถามนะคะว่าเอาแบบคุณสุ เพราะว่า คุณสุตัดมาประมาณ อ่า ห้าหกปีแล้วค่ะ นะคะคือเขาไม่เอาทำออกมาขายแล้วนะคะ ก็ เพื่อนๆก็ไม่ต้องถามว่าเอาแบบคุณสุนะวันนี้คุณสุ พูดถึงเขียวนะคะ พูดถึงเขียว เพราะว่าเราวันพุธเนาะ วันนี้คุณสุจะไม่ขายผ้าถุงนะคะ เราก็จะมาคุย แบบ คนชอบถักกับคุณสุนะคะ ส่วนตัวนางนี้นะคะ นางนี้คุณสุใส่ เขียวก้านมะลิแขนแขน แขนกุดแล้วก็ แขนกุ้งยิงนะคะแล้วก็ได้ก็เป็นสีเดียวกัน พอดีเหลือก็เลยมาทำฉากนะคะส่วนผ้าถุงนี้เป็นเขียว เป็นเขียวอมเหลืองนิดๆนะคะ ของอ่ะ เชียงตุงนะคะเป็นผ้าถุงที่มาใหม่ของคุณสุนะคะ ตัวนี้มาใหม่ ลายตะหล่องมาใหม่ ที่เขาสวยคือตีนเขาแดงนะคะเห็นไหม ตีนแดง ลายใหม่ล่าสุดนะคะหัวแดง แต่สีเขาคลาสสิกเห็นไหมคะ ออกเหลืองอมเขียวนะนะคะ เหลืองอมเขียวเนาะถ้าดูใกล้นางก็สวยนะคะ นางก็สวยเนาะ สวยนะคะ รู้สึกว่าสวย <laughs> ใส่ก็ ดูเรียบร้อยแล้วก็เก๋ ถ้าที่จริงคุณสุใส่ตัวนี้จะสวยนะ มาเมื่อวานเนี่ยคุณสุขาย นะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเชียงตุงนะคะ เขาเรียก เชียงเชียงตุงลายอะไรตะหลอง <laughs> อันนี้ถ้ามาอย่างนี้ก็เรียกตะหลองนะคนอีสานก็เรียกตะหลองวันนี้ก็สุใส่ต่อดอกลายกังหันสวรรค์นะคะเนาะ ถ้าใครอยากได้ลายนี้ก็ทักมานะคะนะของคุณสุนี่คือไซส์อ่า สามสี่สามห้าสามหกใส่ได้นะคะ นะคะสามสี่สามห้าสามหกส่วนแขนก็ทำแบบนี้เลยนะคะเป็นจีบใบไม้นะคะ ก็ดีไซน์ถ้าใครบอกว่า เอาเอาแบบนี้เลยคุณสุก็ ทำแบบนี้ให้เลยนะคะแต่ถ้าตัวไซส์ หมายความว่า ไซส์ใหญ่ขึ้นสามแปดคุณสุก็ขายพันหกนะคะถ้าตัวใหญ่ขึ้นมาอีกก็ พันแปดนะคะก็ไปตาม step แต่ละ แต่ละอย่างอะไรอย่างนี้นะคะแต่ละราคาอะไรอย่างนี้นะคะแต่เพราะว่ามันใช้ไหมเส้นเล็กแล้วมันมันถักยากนะคะใช้เวลาเนาะ ใช้เวลา อ่าของคุณ ลายสามเหลี่ยมนะคะ ของคุณเนี่ยนะคะ วานิสาค่ะนะคะ ของคุณวานิสา ก็ได้แขนได้ชายนะคะน่าจะเสร็จวันนี้นะคะเหลือแขนหนึ่งเนาะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอรถใหญ่ออกลูก เอ อ๋อเดี๋ยวเขาจะไปถ่ายฟิล์มอยู่ อ่า พอดี น้องชายก็มาทำ บ้านให้ อ่า สามเหลี่ยมนะคะ ของคุณวานิสา แล้วก็ของพี่ ชลานะคะวันนี้คุณสุจะพูดเรื่องงาน งาน งานเสี้ยถักนะคะของพี่ชลาแขนนี่สุ ทำเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมสวยไหมคะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้นะถือว่าสวยเนาะ สวยสวย พอดีเลยเห็นไหมคะ ออกมาเก๋นะ หุ่นเท่ากัน <laughs> หุ่นเท่ากันไซส์เท่ากัน นะคะ ก็น่าจะโอเคกัน ใส่กันได้ นะคะตอนนี้ก็รอผ้าถุงเนาะก็เลยกลางคืนถักไม่ได้มันมืด สีนี้ก็คือกลางคืนถักไม่ได้ก็เลยถักได้หน่อยหนึ่งนะคะเดี๋ยวถักวันนี้ให้เนาะ แต่แต่เสร็จก็ต้องรอผ้าถุงเนาะ รอผ้าถุงอยู่ดีเข็มกัดสุไม่ลืมแล้วนะคะ สุแพ็คไว้แล้ว แล้วก็ของคุณ <coughs> ของคุณพรทิพย์นะคะแขนแขนได้ยี่สิบสองแล้วนะคะ ยี่สิบสองวงวงคือยี่สิบสองมันจะดิ้นเป็นยี่สิบสามได้นะคะแต่เวลาใส่มันยี่สิบสองแต่มันสามารถเป็นยี่สิบสามได้ก็คือไม่ต้องห่วงว่ามันจะคับนะคะคือพี่ไม่ต้องห่วงนะคะ นะ ก็ ใส่สบายนะคะหน้าต่ำหลังสูงคือใส่สบายแน่นอนนะคะ แล้วก็อกนี้ก็จะได้ประมาณ อ่า สี่สี่สี่ห้าสี่หกนะคะใส่ได้แบบสบายสบายนะคะไม่ต้องห่วงเนาะ ไม่ต้องห่วง เชื่อใจนะคะเชื่อใจนะคะเดี๋ยวแขนคุณสุจะทำเป็นสามชั้นเจ็ดพญานาคให้นะคะรับรองน่าจะรู้กว่าเพื่อนในงานแต่ ในงานทุกงานนะคะสีเราก็สวยอยู่แล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวทำให้ หรือว่าจะเอาแขนลายนี้ก็ได้นะคะลายใบไม้ซ้อนกันมันก็เก๋ แต่คุณสุคิดว่าถ้าลายจิตภาษาเขาจะซ้อนซ้อนซ้อนกันก็ดูหรูขึ้นมาหน่อยนะจะทำให้นะคะใจเย็นๆเนาะใจร่มๆนะ <laughs> ขอบคุณที่โอนตังนะคะ ขอบคุณที่โอนตัง แล้วก็ สีม่วง ของคุณ สมจิต นะคะลายดอกพิกุลเนาะ ก็ขึ้นดอกแล้วค่ะขึ้นหนึ่งดอกแล้วส่วนชายก็เรียบร้อยนะคะ นะคะ ชายเรียบร้อย นะคะวันนี้ก็น่าจะเสร็จแขนหนึ่งนะคะลายดอกพิกุลก็จะมาประมาณนี้นะคะ แขนประมาณนี้เนาะเป็นดอกเล็กๆนะคะ นะคะเดี๋ยวคุณสุก็ทำชั้นให้แบบนี้เลยนะคะโอเค เพราะว่า ของคุณ คุณสมจิตนี่คือสองตัวไง คือตัวนี้ก็ต้องรอใช่ไหมฮะก็เลยรอสีม่วงก็เลยต้องถักสีม่วง อะไรประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ได้วันนี้เนาะก็ใจเย็นใจเย็นๆเนาะใจเย็นๆส่วนราคานะคะมีคนถาม เสื้อ เอ่อ เสื้อต่อแขน อย่างเสื้อต่อแขนนะคะถ้าเป็น L L แล้วก็ M S นะคะเจ็ดร้อยแปดร้อยบาทนะคะพร้อมเสื้อพร้อมส่งนะคะแต่ถ้าเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล หรือไม่ก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะคุณสุคิดเก้าร้อยถ้าถ้าเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แล้วก็มีแขนสองชั้นสามชั้นคิด หนึ่งพัน นะคะ ตามตาม เวลาที่เราถักแล้วก็ตามจำนวนไหมที่เราใช้นะคะตัวใหญ่ก็ใช้ไหมเยอะ แล้วก็ทำหลายชั้นก็ต้องใช้ไหมเยอะแล้วก็ใช้เวลา เหนื่อยแล้ว พูดเร็ว นะคะ แล้วก็ ส่วน